ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่บ้านพ่อใหญ่หยึงเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขกับพ่อใหญ่หยึงอีกโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันดีหลายว่าซั่นบ่าวแอมก็เลยว่ามาติดตามครับ ว่าฝันไปจังไดมาจังไดเนาะเลขเป็นตาเข้าบ่เนาะคุณพ่อเนาะ FC ก็ถามหาหลายว่ามาติดตามพ่อใหญ่หยึงอีกคือเก่าในเด้อครับ บ่าวแอมก็มาแล้วล่ะครับผมก็มาเยี่ยมพ่อใหญ่หยึงเรื่อยๆเนาะครับเนาะ บ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นดอกครับท่านผู้ชม เพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละครับใส่ผ้าแพรลายครับมื้อนี้ผ้าแพรลาย บ่าวแอมก็มีของมาฝากติดไม้ติดมืออยู่เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ฝันว่าได้กินแต่เนื้อบ่พ่อ ฝันว่าได้กินเนื้อว่าซั่นอันบ่าวแอมก็เลยซื้ออันนี้เด้อครับซื้อหางงัวครับท่านผู้ชม หางงัวชุดใหญ่มาฝากเพิ่นเนาะครับเนาะแต่เนื้อบ่มี บ่าวแอมหาเลาะเบิดตลาดมัน เนื้อมันบ่ค่อยสด ก็เลยบ่เอาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยซื้อหางงัวทั้งชุดมานี่แหละครับมาให้ เพิ่นพอหยังเพิ่น ต้มซุปหางวัวเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ยินข่าวว่าพ่อหญิงนี่เพิ่นฝันดีเด้ครับ ฝันไปจังไดมาจังไดก็ ถามคุณพ่อหญิงเบิ่งเนาะครับเนาะกราบสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผมเออเป็นจังไดหนาวอยู่บ่ครับช่วงนี้
เย็นเนี่ยแต่ยามมื้อเช้า
โอ้เย็นแต่นะเนี่ย
ยามเว็นมันก็ฮ้อนคือเก่า
ยามมื้อฮ้อนยามกลางเว้นก็ฮ้อนก็แดดเนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้าก็ออกหนาวๆเย็นๆ แนวคนโสดนะครับเนาะท่านผู้ชมเว้าเล่นนะครับเด้อ <laughs> เว้าหยอกคุณพ่อซื่อๆหรอกครับผม อันคุณพ่อฝันไปมาจังไดแน่ครับคุณพ่อพ่อหญิงครับ
โอ้ ฝันจังได๋ล่ะฝันว่าได้ขึ้นก็ไปไล่ไก่มาต้ม
ไล่ไก่มาต้ม
แม่นเนี่ยไก่มันมาฆ่าต้มมันมีแต่ มันแล้วมามีแต่ไข่เต็มโตเต็มมัน เต็มโตมันนะไข่
ไข่เต็มท้องไก่เลย
แม่น
ห้อยไก่ไม่ลูกอ่อนแน่นี่ซั่น
<laughs> ไม่รู้ว่า
ไปหาต้ม
ไก่มันกำลังสิไข่ล่ะมันกำลังอันนั้นนะก็เลย ฝันยังว่าฝันว่าไปไล่จับมาต้มนะ
ไล่จับไก่มาต้ม
แม่นมันฮู้เมื่อขึ้นห้วยมันฝันตัวนี่วะ
ไปไล่จับอยู่ไสคุณพ่อ
พุ่นแล้วอยู่ตรงหน้าพุ่นนี่อยู่แถวสาพุ่นนี่
อยู่แถวหนองสาเนาะครับเนาะ
แถวสาพุ่นล่ะทั้ง
คุณพ่อ คุณพ่อก็มีสาอยู่บ่
มีอยู่พุ่นภาคข้างไปพุ่น
โอ้ข้ามหนทางไปพุ่นบ่
ข้ามถนนได้พุ่นล่ะ
ปลามีปลาหลายบ่ล่ะคุณพ่อแต่ละปีไหม
ปลาก็พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่โอ้ โทรหาบ่าวแอมเราทงในเด้อ ส่วนบ่าวแอมเราทงมากินต้มปลานำแน่เอาครับเข้าเรื่องเลยเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ฝันว่าได้ไล่ไก่จับไก่มาต้ม
ไก่
เอาเป็นจังไดแน่เว้าให้รายละเอียด
โอ้ก็มาต้มกินแหละไปว่าไปสี่ห้าคนนี่ล่ะ ไปบ่หลายไปหาคนไปไล่กันไปลัดกันนะ
โอ้ครับ
ลัดจับซอยกันนะ
อืม ไล่จับซอยกันเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะ คนอยู่พุ่นล่ะ อยู่ทุ่งนา ทุ่งป่าพุ่นล่ะ
โอ้
ทุ่งสาพุ่น
ครับ ก็ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่ จับมาต้มกินอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ต้มกินอยู่ในบ้านในเฮือน
ต้มกินอยู่เฮือน
บ้านไผครับ
บ้านนี่ล่ะ บ้านพ่อเองนี่ล่ะ
บ้านของคุณพ่อหยึงเองเนาะครับเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ 57/1 คือเก่านี่ล่ะเนาะ
แม่น แม่น
กินจักคนล่ะครับ
กินห้าคน
กินห้าคน
แม่น
โอ้ กินต้มไก่แม่ไข่เนาะ
แม่น
ไข่
เต็มท้องแล้ว
ไข่เต็มท้อง ห้วย ไข่มันก็วงกลมๆ สิบ่เป็นศูนย์บ่ล่ะพ่อ
โอ้ย
สิบ่ว่า 00 00 บ่ล่ะ
มันอยู่ไปทางนั้นก็บ่จัก
เดี๋ยวสิว่า 00 เนี่ยเนาะ ก็บ่แม่นดอกครับเนาะครับเนาะ เอาเลขพ่อหยึงเนี่ยเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าฝันดีอยู่เลยเนาะแนวนี้เนาะ แม่นบ่คุณพ่อ
แม่นอยู่
เป็นจังได๋อีกครับบาดนี้
ก็มันจังได๋แล้วก็ดูเมื่อคืนก็ว่า เอ้า ฝันตัวนี่หว่า ว่าแต่มันแม่นอีหลี
ก็นึกว่าแต่มันแม่นอีหลี
เออ
ก็ได้กินต้มไก่
ต้มไก่
แล้วก็แยกย้ายกันเมือ
แยกย้ายกันต่างคนต่างไปแล้วบัดนี้ กินอิ่มไผอิ่มมันแหละ
อิ่มไผอิ่มมัน
ไปไปมันแล้วก็ไปตัว
ครับ ฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
ฝันเมื่อคืนนี่ ฆ่าไก่ จับยากบ่
โอ้ย ก็ไล่ยากเติบนั่นแหล้ว จังค่อยได้มา
ไล่ยากอยู่
เออ มันอยู่ในป่าเนี่ย ก็มันมีป่าเนี่ย
อ๋อ แต่ก็ไปบ่รอดว่าซั่นซะ
ไปบ่รอดแล้วหลายคนมัน
โอ้ ครับ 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 แสดงว่าคันถ้าถืกเลขของคุณพ่อหยึงนี่ก็สิถืกหลายคนเนาะครับเนาะ เลขเป็นตัวใด
เลขก็ยังตัวเก่าคือเก่า
ลูกชาย
369 คือเก่า
369
แม่น
ลูกชายมาบอกบ่
บอกแต่พุ่นละ แต่ศีลก่อนๆ
บอกแต่วันพระวันศีลแต่ก่อนๆ พุ่นเนาะ
แม่น มันก็ยังคงเดิมอยู่นะ คือสิบ่เคลื่อนบ่ไหวดอก
ตัวเก่า 369
แม่น
เลขสองตัวก็ยังกว่าหก ยังกว่า
62
62 63 เนาะ
แม่น
ครับ
อันนั้น 62 มีแต่หลักหก
มีแต่หลักหกเลย
แม่น
คุณพ่อมักตัวใด เอาเลขสองตัวนี่
มัก 62 กับ 69 นี่แหล้ว
62 กับ 69
แม่น
สามตัวก็ 369
แม่น
ครับท่านผู้ชม สามตัวก็ 369 เนาะ อันบ่ได้ฝันว่าเสือกัดอีกตัว
โอ้
คันถ้าฝันว่าเสือกัดนี่ห้ามแท้ๆ เด้อครับท่านผู้ชม <laughs> เอฟซีนี่ห้ามใส่แท้ๆ เด้อ
ชุดนี้บ่กัดวะ
ครับ ฝันว่าได้ไล่ไก่ คันถ้าฝันว่าเสือกัดนี่เจ็บคิงโลดเด้เนาะครับเนาะ <laughs> ฝันว่าเสือกัดนี่เจ็บคิงกันเป็นแถบเลย ใครอยู่ฝันว่าได้ไล่ไก่ ได้กินไก่แม่ลูกอ่อน แสดงว่าได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยละ ไข่เป็นพวงออกมาเลยบ่คุณพ่อ
แม่น ไข่แต่มามีแต่ไข่แล้วมา เอามาหมกต่างหากดอกไข่มัน โตมันก็ต้มหมกไข่มัน
โตก็ต้ม ไข่ก็หมก
หมกกินแล้วมันเยี่ยมๆ
โอ้ย ไก่แม่ไข่เนาะ สร้างไปหาไก่แม่ไข่แท้ล่ะ
โอ้ย คุณพ่อ มันจะได้มันคนหิวคือว่าน่ะ คนหิว หมู่พวกก็หิว
ว่าหิววะ <laughs> บ่มีอาหารคือว่าบ่
แม่น
โอ้ ครับ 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 โอ้ คนคือว่าเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็มาติดตามให้ FC เนาะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ FC มั่นใจว่าฝันดีบ่เนาะครับเนาะ มาเยี่ยมพ่อหญิงคือเก่าล่ะครับ บ่าวแอมเราทงเนาะครับเนาะ มาเล่นนำพ่อหญิง ซื้อของมาฝากคุณพ่อคือเก่า ซึ่งลูกชายเพิ่นก็บ่มาหาเนาะคุณพ่อเนาะ
มาแต่พุ่นละ บอกแล้วก็แล้วดอก คนบ่ลำไร
อ้ายที่เสียไปมาซุ่นคิงซุ่นหยังบ่
บ่ บ่ บ่มาเลย
เสียงดังปุ้งๆ เป้งๆ ถึงเฮือน โดดบ่
บ่ บ่ เดี๋ยวนี้บ่โดด ขึ้น แต่เรียกบ่ อันนี้บ่มาโดดเลย
พัดแต่เลขอันมันหลุยมานี่เนาะ
เออ
แต่กี้โดดดีคักเนาะ แม่น คุณพ่อ โอ้ ครับ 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 ก็ขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้แนวทาง FC ให้แนวทางท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นก็บ่มีความเว้า ฝันแต่ได้จับไก่เพิ่นว่า บ่าวแอมก็มาติดตามคุณพ่อหญิง ก็บ่ถิ่มบ่ปาคุณพ่อหญิงดอกครับผม ก็ซื้อของมาฝากเพิ่น ต้มบ่คุณพ่อ
ว่าสิร่นแล้วก็ต้ม
ร่นแล้วก็ต้ม ใส่หนังใส่หยังไปซั่นเด้อ
แม่นอยู่
คุณพ่อ
ร่นต้มหมดนั่น
ครับ
ขาจอกขาหยัง
ก็ฝันว่าได้กินลาบเนื้อลาบหยัง บ่าวแอมเราทงก็ไปหาอยู่ แต่มันเนื้อบ่สด ก็เลยบ่อยากเอามาฝากคุณพ่อเนาะครับเนาะ ถ้ามื้อใดเนื้อใหม่ๆ สดๆ ก่อน อันนี้ก็เบิดชุดเด้นี่ ทั้งหูทั้งหางทั้งเล็บ เบิดชุดเลยครับ ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ อ่ะ เว้าปิดท้ายให้ FC มั่นใจอีกนะ ตัวใด
มันเลขอะ 369 อันละ
369
กับ 62
62 นี่มั่นใจคัก
แม่น
62 63 นี่เนาะ
แม่นอยู่
ครับผม ก็เบิ่งไว้ คือเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ซื้อเอาเนาะ
แม่นอยู่ ให้ถือกันทุกผู้ทุกคนละ
ครับ ครับ
มีเงินมีทอง
ครับผม ครับ
บ่ได้
ครับ
เออ ส่งมาให้ใช้เนี่ย
ครับผม ครับผม
ของ FC
ครับ ครับ เพิ่นก็สิส่งมาให้อยู่หรอก คันถ้าถืก บ่ต้องห่วงหรอกเรื่องตู้เย็นตู้อิหยังนั่นน่ะ ครับ FC เพิ่นก็ส่งเงินมาให้บ่าวแอมอยู่ แต่มันยังบ่พอ บ่าวแอมก็ออกซอยอยู่ดอกครับ แต่มันยังบ่พอ ถ้าอีกแป๊บหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ หลังเลขออกไปพุ้นละ ได้แน่นอนล่ะ ตู้เย็นใหญ่นี่ ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหญิง ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆ เด้อครับเด้อ ครับผมที่ให้แนวทางดีๆ เอฟซีกับบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อหยึงหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวก็อาหารการกินก็บ่ได้ไปตลาด ก็มีแต่รถตลาดเพิ่นมาเนาะครับเนาะ จับไก่ต้มทอนตัวเข้าไปในความฝันเลย <laughs> ผ้าไพรลายคือเก่าครับท่านผู้ชม ผ้าไพรลายคือเก่าครับ มาใส่ผ้าไพรลายตัว แล้วบ่าวแอมก็สิสรุปตัวเลขครับผม ครับผมท่านผู้ชม อันเลขพ่อใหญ่หยึงเนาะครับเนาะ เลขคุณพ่อหยึงนะครับเด้อ ตัวเก่าเพิ่นว่า ตัวเก่า 369 369 ครับ เลขสองตัวก็ 62 63 69 แต่เพิ่นมักนี่ 62 เด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ กับ 69 ครับ เลขสามตัวนี่ก็มักแฮงเพิ่นว่า ซึ่งฝันว่าได้จับไก่แม่ลูกอ่อนมาต้ม ไข่เต็มหน่วย เต็มท้องเนาะครับเนาะ เป็นวงกลมอยู่ โอ้ นะครับ ถือว่าก็มีโชค มีดวงเนาะครับเนาะ แล้วก็เด็กน้อยมาอยู่ในบ้านเพิ่นนำ เด็กน้อยลูกหลานมาอยู่นำ เอาหลานมาเลี้ยงเนาะครับ ก็ถือว่ามีโชค บ้านเลขที่ก็ 57 เด้อครับเด้อ บ้านเลขที่ 57 หมู่ 1 เด้อครับเด้อ เอาไปลองเบิ่งเด้อครับ ประทานมีโชคมีลาภนำกัน สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ